10-12 มีนาคม ฮ100ถึง102 ไบเทคกรุงเทพ ลงทะเบียนฟรีที่ healthandnutrition.vif.net
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าเล่าข่าวเกษตรค่ะ 7 นาฬิกาของวันจันทร์และวันศุกร์ และอีกช่วงเวลาคือ 11 นาฬิกากับกมลวรรณสิงห์ชาติและทีมงานสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกอากาศให้ได้ติดตามกันนะคะ ในรายละเอียดเรื่องราวนวัตกรรมงานวิจัยต่างๆของมก.ค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันที่มก.ศรีราชาได้ร่วมกับราชบัณฑิตยสภาเปิดเวทีใหญ่วิกฤตเกษตรป่าไม้เตรียมชงข้อเสนอเชิงนโยบายยื่นรัฐบาลนะคะเพื่อแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารอย่างเป็นระบบค่ะโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาร่วมกับสำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตยสภาคณะประมงและสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมก.ได้จัดงานเสวนาวิชาการระดับชาติขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตการเกษตรประมงและป่าไม้ไทยภายใต้วิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศณโรงแรมพักพิรุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาเพื่อระดมองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศจะทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเสนอต่อรัฐบาลรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่กำลังคุกคามภาคการเกษตรไทย ภายในงานดร.ดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงานค่ะพร้อมทั้งได้บรรยายพิเศษในหัวข้อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานความรู้และความเข้าใจให้แก่นิสิตและผู้เข้าร่วมงานได้เห็นภาพรวมของวิกฤตความหลากหลายทางชีวภาพที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งเป็นรากฐานสำคัญก่อนเข้าสู่เนื้อหาการเสวนาเชิงลึกจากนั้นนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สาวิตรีลิ้มทองประธานสำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตยสภาก็ได้กล่าวรายงานถึงที่มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานค่ะที่มุ่งเน้นการรวบรวมหลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อสังเคราะห์เป็นแนวทางปฏิบัติและได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์วิบูลย์ ลี้สุวรรณอุปนายกราชบัณฑิตยสภาเป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ เวทีวิชาการเปิดด้วยการปาฐกถาพิเศษโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อัฐวานิช กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในหัวข้อเกษตร ประมง ป่าไม้ไทย เปลี่ยนความเสี่ยงเป็นโอกาสในวิกฤตโลกเดือด ต่อด้วยการนำเสนอทางออกด้านพันธุกรรมพืช โดยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ วรรณวิจิตร และการรับมือโรคแมลงจากภาวะโลกร้อน โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรภาพเจริญวิริยภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะศรีราชา เป็นผู้นำนวัตกรรมภาคตอนออก ไฮไลท์สำคัญก็คือการบรรยายโดยรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพล จันทร์พานิช คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาค่ะ บรรยายในหัวข้อบทบาทของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา และศูนย์นวัตกรรมการเกษตรยั่งยืนภูมิภาคตะวันออก กับงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งได้แสดงถึงวิสัยทัศน์ในการนำเทคโนโลยีวิศวกรรมเกษตรสมัยใหม่ มายกระดับการผลิตในพื้นที่ EEC ให้ยั่งยืนสู้ภัยแล้ง ช่วงท้ายเป็นการระดมความเห็นผ่านเวทีเสวนา ทางออกการเกษตร ประมงและป่าไม้ไทย ภายใต้วิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดำเนินรายการโดยศาสตราจารย์ดร.อุทัยรัตน์ ณ นคร พร้อมด้วยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมประมง กรมปศุสัตว์ คณะวนศาสตร์ และหอการค้าไทย จากนั้นรองอธิการบดีวิทยาเขตศรีราชา รองศาสตราจารย์ดร.สถาพรเชื้อเพ่ง ได้กล่าวขอบคุณผู้เข้าร่วมงานเสวนา โดยข้อสรุปและแนวทางแก้ไขปัญหาที่ได้จากการระดมสมองในวันนี้ ก็จะถูกรวบรวมนะคะ แล้วก็สังเคราะห์เป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และกรอบการขับเคลื่อน เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดและทันท่วงที เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกรไทยค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการแสดงสุดยิ่งใหญ่ประจำปี ชมรมโขนละคร และชมรมนาฏศิลป์ไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอนำเสนอการแสดงโขนเกษตรศาสตร์ชุดรามเกียรติยศ เมื่อนนทกได้จุติลงมาเป็นทศกัณฐ์พญายักษ์เจ้ากรุงลงกา ก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทุกหัวระแหง ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องอวตารลงมาเป็นพระราม เพื่อผดุงสัจธรรมและกอบกู้ความสงบสุขกลับคืนสู่โลก ส่งกรีธาทัพวานร ข้ามมหาสมุทร มุ่งสู่กรุงลงกาเพื่อปราบปรามเหล่ายักษ์ร้าย ทศกัณฐ์ถือดีในความเป็นอมตะ เพราะได้ถอดหัวใจเก็บไว้นอกกาย แต่ท้ายที่สุดทศกัณฐ์ผู้ชั่วร้ายก็มิอาจต้านทานพระแสงสอนชัยของพระรามผู้ทรงธรรมได้ บัดนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะมาสัมผัสกับอานุภาพแห่งพระนารายณ์อวตารในการแสดงโขนเกษตรศาสตร์ชุดรามเกียรติยศ พบกับการแสดงครั้งยิ่งใหญ่จากการร่วมมือของชมรมโขนละคร ชมรมนาฏศิลป์ไทย และสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชน ในวันเสาร์ที่ 7 มีนาคม 2569 ค่ะ ณ โรงละครประเสริฐ ณ นคร สำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กำกับการแสดงโดยอาจารย์ล้อมเดชเรืองนนท์ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ QR Code ภายในโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์หรือว่าทางลิงก์ค่ะ www.ticketmelon.com นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ ซื้อนะคะบัตรชมละครได้ หรือว่าพบปัญหาในการจองบัตรเข้าชมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ค่ะ กับทางด้านหมายเลขโทรศัพท์ 092 031 5684 064 616 1763 และ 097 145 1441 นะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ชมรมดนตรีไทยและชมรมโขนละคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ใครสนใจก็มาร่วมชมนะคะ โขนนะคะ ละครของม.เกษตรศาสตร์กันได้ค่ะ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยไว้ด้วยนะคะมก.ยกระดับเพชรกรูมเมอร์ ไทยสู่มาตรฐานสากลเตรียมคลอดหลักสูตร non-degree หลังจบเกษตรแฟร์ 69 ผลการประกวดถ้วยพระราชทานนะคะ คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประกาศความสำเร็จค่ะ ก้าวสำคัญจากการจัดประกวดตัดแต่งขนสุนัขครั้งแรกในงานเกษตรแฟร์ 2569 ชูโมเดลยกระดับวิชาชีพสู่มาตรฐานสากล เตรียมเปิดหลักสูตรอบรมระยะสั้น พร้อมเป็นศูนย์ทดสอบสมรรถนะร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตลาดเพชรแคร์ไทย กิจกรรมการประกวดแฟนซีและการตัดแต่งขนสุนัขซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะณอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริระหว่างวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมาภายในงานเกษตรแฟร์ปี 2569 ภายใต้โครงการหาบ้านใหม่ให้สุนัขจรจัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเปิดโอกาสและให้พื้นที่แก่สุนัขจรจัดและสุนัขเลี้ยงได้แสดงศักยภาพพร้อมส่งเสริมความรู้ด้านการเลี้ยงและการดูแลสัตว์อย่างถูกต้องและยั่งยืนแบ่งการแข่งขันออกเป็น2ประเภทด้วยกันได้แก่การประกวดตัดแต่งขนสุนัขและการประกวดแฟนซีสุนัขโดยดำเนินการภายใต้กฎเกณฑ์และมาตรฐานด้านสวัสดิภาพสัตว์อย่างเคร่งครัดมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากภาควิชาการและวิชาชีพร่วมตัดสินค่ะ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวยังเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนภารกิจด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะผ่านโครงการหาบ้านใหม่ให้สุนัขจรจัดซึ่งมุ่งสร้างคุณค่าและโอกาสใหม่ให้สัตว์จรจัดลดปัญหาการทอดทิ้งและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างคนกับสัตว์ในสังคมไทยรองศาสตราจารย์ดร.วุฒินันท์รักษาจิตคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านได้กล่าวว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญค่ะในการเชื่อมโยงงานวิชาการกับสังคม และวิชาชีพด้านการดูแลสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะอาชีพพนักงานอาบน้ำและตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นอาชีพที่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของสัตว์เลี้ยง และกำลังได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประกวดครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนทักษะด้านความสวยงาม แต่ยังเน้นความปลอดภัย สุขอนามัย และความเข้าใจของพฤติกรรมสัตว์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวิชาชีพ การตอบรับจากผู้เข้าประกวดและประชาชนทั่วไปถือว่าเกินความคาดหมาย และแสดงให้เห็นถึงความต้องการมาตรฐานวิชาชีพที่ชัดเจนในสังคมปัจจุบัน นอกจากนี้นะคะ คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ยังมีแผนต่อยอดผลสำเร็จ จากการจัดงานไปสู่การพัฒนาหลักสูตรอบรมระยะสั้นแบบนอนดีกรี ด้านการอาบน้ำและตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยง พร้อมเตรียมความพร้อมในการเป็นสถานที่รับรองการฝึกอบรม และทดสอบสมรรถนะตามมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาการดูแลสัตว์เลี้ยง อาชีพพนักงานอาบน้ำและตัดขนสัตว์เลี้ยงระดับ 3 และ 4 ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน เพื่อยกระดับคุณภาพบุคลากร และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้บริการ กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ส่งพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวด ดังนี้นะคะ รายชื่อผู้ได้รับรางวัลการประกวดแฟนซี รางวัลถ้วยพระราชทาน คุณอัจฉริยาศศิธร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1คุณอนุวัฒน์ก่อแก้ว รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ คุณวรพร อิสริยะโอภาส รางวัลชมเชยค่ะ คุณอรชดาชัยสาร รางวัลขวัญใจมหาชน คุณทัศนีประเสริฐศรี รายชื่อผู้ได้รับรางวัลจากการประกวดตัดแต่งขนสุนัข รางวัลถ้วยพระราชทานระดับพื้นฐานนะคะ ที่ประสบการณ์น้อยกว่า 2 ปี คือคุณธัญพัฒน์ธนพุทธิโชติพัฒน์ ระดับขั้นสูง ประสบการณ์มากกว่า 2 ปี คุณกรกฎกิจชรภูมิ ระดับพื้นฐาน ประสบการณ์น้อยกว่า 2 ปี ประเภทซารอน รางวัลชนะเลิศ คุณธัญนันท์ธนธรรมมนตรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 คุณจักรีโพไพจิตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คุณอุดมชัย เพียรวิทยาสกุล ประเภทตามสายพันธุ์นะคะ รางวัลชนะเลิศคือคุณธัญพัฒน์ธนพุทธิโชติพัฒน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 คุณเอกชัย วินิตกำธร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 คุณพีระชีวมงคลนิมิตร ระดับขั้นสูงนะคะ ก็คือประสบการณ์มากกว่า 2 ปี ประเภทซาลอน รางวัลชนะเลิศคือคุณชวพล เปรมชื่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 คุณนภาขวัญ ประเภทตามสายพันธุ์ รางวัลชนะเลิศคือคุณกรกฎกิจชรภูมิ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 คุณพานุพงษ์เอกธรรมนิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คุณธนฤทธิ์วงศ์นิติพัฒน์ รางวัลขวัญใจมหาชน คุณจุฑามาศอินทบุตรค่ะ เราจะปิดท้ายกันวันนี้นะคะกับเช้าเล่าข่าวเกษตรไปติดตามมะเขือเทศสายพันธุ์ใหม่สีดาทิพย์7ค่ะมะเขือเทศสีดานะคะเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยแต่การผลิตจะประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคใบหงิกเหลืองและโรคเหี่ยวเขียวก็ส่งผลกระทบต่อผลผลิตคุณภาพและก็ต้นทุนการผลิตศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ร่วมกับไบโอเทคค่ะได้ปรับปรุงพันธุ์จนได้มะเขือเทศสีดาทิพย์7พันธุ์ดังกล่าวมีความทนทานต่อโรคสำคัญช่วยลดความเสี่ยงนะคะแล้วก็ต้นทุนด้านการจัดการโรคให้ได้ผลผลิตเร็วนะคะแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวครั้งแรกภายใน 64 วันหลังย้ายปลูกมีน้ำหนักผลเฉลี่ย 30.27 กรัมและให้ผลผลิตประมาณ 5.2 ตันต่อไร่ผลมีเปลือกแข็งสามารถเก็บรักษาได้นานราว 7 วันช่วยลดการสูญเสียหลังการเก็บเกี่ยวจึงมีศักยภาพสูงสำหรับการผลิตเชิงการค้าจำหน่ายสดและการขนส่งระยะไกลวันนี้เราไปติดตามกับอาจารย์มัคควันศรีจันทร์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนใครสนใจข้อมูลนะคะของมะเขือเทศสีดาทิพย์7นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 034351393 034351393 เช้าเล่าข่าวเกษตรลากันไปด้วยข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะกลับมาพบกับเช้าเล่าข่าวเกษตรได้ 7 นาฬิกาและ 11 นาฬิกาของวันจันทร์และวันศุกร์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ
มะเขือเทศเนี่ยคือโรคทางใบมันค่อนข้างเยอะ เวลาการปลูกมะเขือเทศเนี่ยเตรียมเป็นต้นกล้าก่อนค่อยลงดิน เพราะว่ามันจะ
อ๋อครับ
ช่วย save เรื่องงบประมาณในเรื่องการลงทุนเรื่องเม็ดพันธุ์อย่างเงี้ยครับซึ่งมีราคาสูงเนี่ยครับ
ครับครับ อืม
ไม่ว่าจะส้มตำยำอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวเนี่ยครับใส่ไปได้เลยรับรองครับอาหารจะนัวขึ้นอีกเยอะ
ฮะ ลูกนี้ก็ได้แม่ลูกนี้ก็สวย คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมบอยเจษฎามณีรัตน์นะครับถ้าผมถามว่าเมนูเด็ดของคุณผู้ชมคืออะไรเชื่อไหมหลายคนต้องตอบว่าส้มตำอย่างแน่นอนครับส้มตำเนี่ยพระเอกหลักๆก็จะมีอะไรฮะมีมะละกอใช่ไหมครับแต่หนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เสริมความอร่อยก็นี่ฮะเจ้ามะเขือเทศครับผมแต่มะเขือเทศพันธุ์นี้เขาบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่ฮะที่เหมาะแก่การนำไปประกอบอาหารยำก็ได้นะฮะส้มตำก็แซ่บอีหลีแต่ที่สำคัญเป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อโรคและยืดอายุการเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปถามอาจารย์กันดูว่านี่คือสายพันธุ์อะไรไปตามมา คุณผู้ชมฮะตอนนี้อยู่กับทางด้านของอาจารย์มัคควานศรีจันทร์แล้วนะครับจะมาพูดคุยกันหน่อยว่าเจ้ามะเขือเทศสายพันธุ์ใหม่สีดาทิพย์7เนี่ยมันมี สรรพคุณมีจุดเด่นยังไงบ้างอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาละฮะเมื่อสักครู่นี้เราแอบเห็นไปแล้วนะโอ้โหลูกสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราจะปูพื้นฐานหน่อยหลายๆคนน้องๆที่ไม่ค่อยชอบรับประทานผักผลไม้เท่าไหร่ <laughs> จะไม่รู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมะเขือเทศเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นกี่ประเภทกี่ชนิดยังไงบ้างฮะ
ครับสำหรับการปลูกมะเขือเทศในเมืองไทยที่มีการนิยมรับประทานนะครับต้องเรียกว่าจะ
ครับ
อาจจะมีไทยมะเขือเทศเชอรี่คือมะเขือเทศราชินีที่เป็นผลเล็ก
อืม
ซึ่งมันจะมีลักษณะผลเป็นรูปไข่หรือเรียกว่าโอเวตนะครับผลเล็กๆใช่ครับ
เล็กๆประมาณนี้
หรือว่าจะเป็นผลกลมก็ได้ซึ่งทุกวันเนี้คนจะชอบ
อืม
คนจะนิยมกินกันเพราะมันมีรสหวานกลิ่นมะเขือเทศน้อยตัวเนี้ยครับจะนิยมรับประทานเป็นผลสด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มมะเขือเทศผลสดขนาดกลางครับซึ่งมะเขือเทศรับประทานผลสดขนาดกลางเนี่ยครับจะเป็นกลุ่มพวกมะเขือเทศสีดามะเขือเทศลูกท้อ
อืม
ซึ่งมะเขือเทศสีดากับมะเขือเทศลูกท้อเนี่ยครับเอามาใช้ประโยชน์ในการทำส้มตำยำและประกอบอาหารต่างๆ
ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็อีกมีมะเขือเทศ รับประทานผลสดผลใหญ่อีกแบบหนึ่งคือเป็นรับมาเป็นมะเขือเทศรับประทานผลสดผลใหญ่ซึ่งมะเขือเทศตัวนี้ครับจะเอาไปใส่ แฮมเบอร์เกอร์ไปใส่สลัดเนี่ยครับที่เราเห็นกันและนอกจากนั้นนะคะจะมีมะเขือเทศอุตสาหกรรมซึ่งเป็นมะเขือเทศที่เข้าโรงงาน
อื ม ครับผม
ตัวเนี้ยก็เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ในประเทศไทยเหมือนกันครับ
โอ้ก็มีหลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าอาจารย์ชี้แจงมาเหมือนกับว่ามันจะแบ่งตามที่นำไปรับประทานสดใช่ไหมฮะนำไปส่วนทำส้มตำ
ใช่ครับ
อืม
ในเมืองไทยต้องใช้คำว่านิยมกินส้มตำเป็นหลักนะครับแต่ว่าผมใช้คำว่า
ใช่ <laughs>
ทุกวันเนี้ยครับก็มีการนำมะเขือเทศลูกท้อครับไปตำส้มตำกันเยอะ
อ๋อ
ใช่
มันแยกกันเพราะอะไรอาจารย์เรื่องของรสชาติเหรอเรื่องของ texture เหรอหรือว่ายังไงฮะอาจารย์
มะเขือเทศสีดาครับคุณสมบัติพิเศษของมันอย่างแรกคือต้องสีผิวสีชมพูเท่านั้น อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของมันเลยครับคือ
อ๋อเหรอ ชมพูเท่านั้น
ใช่ถ้าเกิดเป็นมะเขือเทศสีอื่นเนี่ยครับจะไม่เรียกว่ามะเขือเทศสีดา
อ๋อ
ทันทีต้องเป็นมะเขือเทศสีชมพูรสเปรี้ยวนำ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ในสมัยก่อนนะครับมะเขือเทศสีดาเขาจะปรับปรุงพันธุ์ให้อยู่ไซส์ลูกประมาณ20-30กรัมแต่ว่าทุกวันเนี่ยบิด
ครับผม
นักปรับปรุงพันธุ์พืชในมหาวิทยาลัยและในภาคเอกชนนะครับก็มีการปรับตัวก็คือด้วยความที่ค่าแรงมันเพิ่มใช่ไหมครับเราต้องทำให้ผลไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อที่ลดแรงงานการใช้คนงานในการเก็บผลในแปลง
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นนะครับไซส์ของมะเขือเทศสีดาในทุกวันนี้ครับจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ30-40กรัมแล้วครับ
ก็ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยให้มันคุ้มค่าคุ้มต้นทุนมากที่สุดไหนๆจะเก็บทั้งทีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือในตลาดบ้านเราอย่างที่บอกไปถ้าเกิดใช้พวกของตำส้มตำให้มันแซ่บๆก็ต้องเป็นแบบพันธุ์สีดา
ใช่ครับ
แต่ตัวเนี้ยเราเป็นพันธุ์ใหม่ ใช้ชื่อว่า
สีดาทิพย์7ครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนของเราเลย
เพิ่มเข้ามาว่าสีดาทิพย์
7
7
ใช่ครับแต่ก่อนนะมีตั้งแต่เบอร์1จนถึงเบอร์6แล้วอันเนี้ยเรามีเบอร์7แล้วตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันนี้เมื่องานเกษตรกำแพงแสนเลยครับผม
อ่าฮะ อาจารย์ครับพันธุ์นี้เนี่ยเรามีวิธีการปรับปรุงพันธุ์มีพ่อมีแม่เข้ามาจากไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
สำหรับสีดาทิพย์7เนี่ยครับพันธุ์พ่อของมันคือ T13-44 คือเป็นมะเขือเทศอุตสาหกรรมเป็นรูป
อืม
ไข่หรือรูปโอเวตครับซึ่งมีผลขนาดใหญ่ผล
ครับ
ไซส์ประมาณ 50-60 กรัมเลยแต่คราวนี้ครับ
โอ้ไซส์ใหญ่
มะเขือเทศพันธุ์นะครับไม่ทนร้อนด้วยแต่ว่ามีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือทนต่อโรคใบหงิกเหลืองและโรคเหี่ยวเขียว
ครับ อืมครับ
แต่ว่าพันธุ์แม่ของมันนะครับคือมะเขือเทศสีดาทิพย์6-14ซึ่งเป็นมะเขือเทศที่ทนร้อนมีความทนทานต่อโรคใบหงิกเหลือง
อืม
เราเลยไปนำความทนทานต่อโรคเหี่ยวเขียวครับจากพันธุ์ T13-44 ครับ
ครับ
มาใส่ในสีดาทิพย์6-14ซึ่งตัวนี้ครับเราจะใช้วิธีการปรับปรุงพันธุ์แบบการผสมกลับ2ครั้งคำว่าผสมกลับ2ครั้งคือ
อืม อืม
ยังไง พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ผสมครั้งแรกได้เรียกว่าลูกผสมชั่วที่ 1เราเอาลูกผสมชั่วที่1นะครับไปผสมกับหาพันธุ์แม่อันนี้เรียกว่าการผสมกับครั้งที่ 1ครั้งนี้ครับหลังจากการผสมกับครั้งที่1แล้วเนี่ยเราก็เอาลูกที่ได้ครับไปผสมกับหาพันธุ์แม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละครับเป็นเรียกว่าการผสมกับครั้งที่2 และนอกจากนั้นนะครับเราก็ใช้วิธีการปรับปรุงพันธุ์แบบ
ครับ อืม ฮะ อืม
บันทึกประวัตินะครับคือการบันทึกลักษณะ ในลายต้นเลยแล้วก็คัดเลือกต้นที่มีลักษณะที่เราต้องการ
ครับ
อาจจะสงสัยว่าเราติดตามลักษณะความทนโรคเหี่ยวเขียวกับโรคใบหงิกเหลืองยัง
อืม อืมอืม
ไงใช่ไหมครับ เราใช้เทคโนโลยีของเครื่องหมาย โมเลกุลครับคือหรือว่าเครื่องหมาย DNA ครับในการมาติดตามว่ายีนต้านทานโรคเนี่ยครับ มันไปกับต้นที่เราคัดเลือกมาหรือเปล่าซึ่ง
อืม
ตัว DNA marker เนี่ยครับที่ใช้ในงานทดลองเนี่ยจะเป็นถูกพัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทยเนี่ยแหละครับโดยทีมของศูนย์พันธุวิศวกรรมแห่งชาติครับผม
ครับ
หรือเราเรียกว่าศูนย์ไบโอเทคที่เรารู้จักกันอยู่
อืม
ที่สวทช.
ครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่เสถียรหรือยังเป็นพันธุ์แท้หรือยัง
ตัวนี้เราคัดมาถึง F7 แล้วครับตอนนี้
อืม
เป็น Back Cross 2 F7 ซึ่งตอนนี้ครับพันนิ่งมากแล้วเราสามารถปล่อยสู่เกษตรกรได้เลยครับ
ครับ ครับผม นั่นหมายความว่านี่คือจุดเด่นของเขาเลยเรื่องของการต้านทานโรค
ใช่ครับ ใช่
นะฮะ นอกจากนั้นมีจุดเด่นตรงอื่นเทียบจาก1ถึง6หรือว่าสายพันธุ์อื่นยังไงบ้างฮะในตระกูลเดียวกัน
ถ้าเกิดจุดเด่นใน ของสีดาทิพย์7นะครับเมื่อเทียบกับมะเขือเทศสีดาตามท้องตลาดทั่วไปครับอีกอย่างหนึ่งคือผลแข็ง
ครับ
อ่า
อืม
ผลแข็งเป็นไงก็คือเปลือกผลนะครับมันจะแข็งกว่ามะเขือเทศสีดาทั่วไปมันจะทำให้มะเขือเทศสีดาตัวนี้ครับทนทานต่อการขนส่ง
ครับมา
เป็นอย่างมากครับแล้วก็มี shelf life หรืออายุการเก็บรักษาผลผลิตนะครับที่นานขึ้น
อืม
ซึ่งมันจะส่งผลดีต่อเกษตรกรเพราะว่า กว่าเกษตรกรนะครับจะสามารถเก็บผลผลิตและช่วยยืดระยะเวลาในการขนส่งและการวางหน้าร้านได้มากขึ้นครับมีอีกจุดต่างอีกจุดหนึ่งคือค่า
ครับ
TSS หรือค่าปริมาณของแข็งที่ละลายได้ในน้ำครับตัวเนี้ยเขาจะเอามาบ่งบอกความหวานในพวกผักผลไม้
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยครับจะมีค่าสูงมากกว่ามะเขือเทศสีดาทั่วไปแต่ก็ไม่ได้สูงเท่ากลุ่มมะเขือเทศเชอรี่นะครับซึ่ง
อ๋อฮะ
มันจะทำให้ผมจะใช้คำว่ารสชาติของมะเขือเทศก็จะนัวขึ้น
เรื่องของการปลูกนี่เราปลูกเป็นแบบไหนฮะช่วงนี้ครับ
ถ้าเกษตรกรปลูกทั่วไปครับอันเนี้ยเป็นพันธุ์ที่ออกแบบมาให้มีลักษณะการเจริญเติบโตแบบกึ่งเลื้อย
อืม
ซึ่งการเจริญเติบโตแบบกึ่งเลื้อยเนี่ยมันจะเหมาะสมการปลูกกับการปลูกในสภาพแปลงเพราะว่ามันไม่ต้องทำค้างที่สูงมากทำค้างสูงสุดแค่180เซนก็พอแล้วแต่ถ้าเกิด
อืม ครับ อืม
การจะ ถ้าเกิดการเจริญเติบโตแบบเลื้อยเนี่ย พี่น่าจะเคยเห็นการที่เขาปลูกมะเขือเทศในโรงเรือนแล้วใช้เชือกโยงสูงๆใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ
อันนั้นจะเหมาะกับการปลูกแบบนั้นมากกว่า ถ้าเกิดเอาพันธุ์ที่ลักษณะการเจริญเติบโตแบบเลื้อยมาปลูกในสภาพแปลงเนี่ยครับก็จะมีปัญหาว่า
อืม
เรื่องค้างต้องจัดการให้ดีอย่างเงี้ยครับต้องตัดแต่งเยอะอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยมีปัญหาที่ว่า ทำไมมะเขือเทศที่ปลูกในสภาพไร่
อืม
ต้องเป็นกึ่งเลื้อยเท่านั้น
อืมฮะถ้าเป็นแบบสภาพไร่เนี่ยระยะห่าง
ใช่ครับ
แนะนำสักประมาณเท่าไหร่ดีฮะ
ถ้าเกิดในสภาพไร่นะครับระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยแนะนำอยู่ที่50เซนระยะห่างระหว่างแถวอะครับอยู่ที่ 75เซน
อืม ฮะฮะฮะ ครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักกี่เดือนถึงเก็บผลผลิตได้
อันนี้เก็บผลผลิตครั้งแรกครับ65วันหลังการย้ายปลูก
ครับ
ถ้านับเวลาจากการเพาะเลยอะครับมันจะ บวกไปอีก30วันเพราะว่าอันนี้ผมจะแนะนำก่อนนะครับเวลาการปลูกมะเขือเทศเนี่ยผมจะแนะนำให้
อืม
เตรียมเป็นต้นกล้าก่อนค่อยลงดินเพราะว่ามันจะ
อ๋อฮะ
ช่วย save เรื่อง งบประมาณในเรื่องการลงทุนเรื่องเม็ดพันธุ์อย่างเงี้ยครับซึ่งมีราคาสูงเนี่ยครับ
ครับครับ อืม
ด้วย
ต้นกล้าต้องประมาณสัก
อ่า
กี่เซนขึ้นไปนะ
ต้นกล้าสำหรับต้นกล้ามะเขือเทศครับจะอยู่ประมาณ10เซนครับก่อนลงดินซึ่งมันจะอยู่ในช่วงระยะเวลา3-4สัปดาห์
อืม ครับผม
ครับผม
อาถึงย้ายลงดินได้นะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ให้ผลผลิตนี่ก็ประมาณสักที่อาจารย์บอกไปประมาณสักเดือนกว่า
อ่าอ่าใช่ครับ
ๆอืม
ประมาณอ๋อไม่ใช่เดือนกว่าเดือน เดือนกว่าสิประมาณ2 เดือนเดือนครึ่ง
2 เดือนกว่าๆอ๋อ 2 เดือนครึ่งนะฮะแต่ตัวเนี้ยถ้าเกิด3เดือนแล้ว3เดือนแล้วตัวนี้ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาครับผม
สามารถเก็บผลผลิตชุดนี้เดี๋ยวชุดใหม่ก็จะเริ่มออกดอกแล้วก็เก็บผลไปได้เรื่อยๆอีกประมาณ2-3เดือนครับแล้วแต่ว่าเราสามารถรักษาใบ
ครับ ครับ อืม
มันไว้ได้แค่ไหนเพราะว่า
อืม
มะเขือเทศเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคือโรคทางใบมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับผม
แล้วตรงนี้อาจารย์มีวิธีการดูแลระหว่างนั้นยังไงไม่ให้มันปลอดเรื่องของโรคเรื่องของแมลงนะครับ
สำหรับเรื่องโรคและ แมลงนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นสารเคมีเลยดีกว่าแต่ว่าก็การใช้สารเคมีอะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมต้องบอกว่าทำตามหลักของ
อืม ครับ
GAP หรือเกษตรปลอดภัยจะดีกว่าครับ
อืม ครับครับ
ซึ่งมันจะปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเกษตรกรเนี่ยครับ
ครับ ครับผมนี่ฮะเท่ากับว่าตอนนี้เรามีปลูกแล้วก็มีการส่งให้กับเกษตรกรไปบางส่วนบ้างหรือยัง
สำหรับ พันธุ์นี้นะครับเรามีแจกในงานเกษตรกำแพงแสนไปแล้วด้วยครับซึ่งได้อยู่จำนวนจำกัดนะครับซึ่ง
ครับผม
ก็เดี๋ยวก็เราก็รอติดตาม feedback อยู่ครับว่าเป็นยังไงว่าพันธุ์นี้เวลาเอาไปปลูกเกษตรกรชอบไหม
ครับ อืมอือๆๆๆ
มีลักษณะอะไรที่เกษตรกรแบบ feedback กลับมาว่าเอ้ยควรปรับตัวนี้นะ
อา
อย่างเงี้ยครับก็ รอดูผล feedback อยู่ครับตอนนี้
ครับผมเห็น
เราพูดถึงเรื่อง ลักษณะผลไปแล้วเราลองมาผ่าผลดูไหมครับว่า
เออ เอออยากรู้เหมือนกัน
ผลข้างในอ่ะมันเป็นยังไง
เพราะผมแอบเห็นว่ามันดกเหลือเกิน
ใช่ครับ
อันนี้เด็ดได้หมดเลยอาจารย์นะ
เด็ดได้ เด็ดได้เลยครับ
โอ๊ยแต่ดูผิวเขาดูตึงๆนะอาจารย์นะ
เนี่ยครับ ใช่ครับเนี่ยลองจับลองบีบได้เลยครับแน่นมาก
โอ้โฮ คอลลาเจนดีเหลือเกินนะถ้าเป็นคนนี่นะบอกเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมลองผ่าให้ดู ถ้าเกิดลักษณะผลภายในเนี่ยครับซึ่งพันหญ้าความหนาของเปลือกผลจะอยู่ประมาณที่
โอ้โฮ
3.8 มิลถึงจนถึง 4 มิลเห็นไหมนะครับ
หนาเลยนะดูเนี่ย
หนามาก
หนาเลยนะ
เวลาเราเอาไปกินเนี่ยได้รสสัมผัสของเนื้อเต็มที่ครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าการติดเมล็ดเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่าอันเนี้ยเกิดจากการใช้ฮอร์โมนช่วยเรื่องการติด
อืม อืม
เมล็ดเหมือนกันครับ
ครับผมนะคุณผู้ชมท่านใดเห็นแบบนี้แล้วสนใจนะฮะโดยเฉพาะในบ้านเราเนี่ยรับประทานส้มตำกันทุกวันกันอยู่แล้วอะว่าง่ายๆทุกภาคของประเทศของเราด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดนะฮะในการนำไปรับประทานไปประกอบเป็น
อาหารใช่ครับไม่ว่าจะส้มตำยำอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวเนี่ยครับใส่ไปได้เลยรับรองครับอาหารจะนัวขึ้นอีกเยอะ
อาหาร นะครับ ฮะ ครับผมสุดท้ายอาจารย์ฝากถึงเกษตรกรท่านใดที่สนใจเผื่ออนาคตอันใกล้นี้เราจะมีพันธุ์นี้แจกจ่ายหรือว่าอาจจะมีจำหน่ายในอนาคตสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับหรือว่านักวิจัยหรือว่าใคร ก็ตามครับที่ต้องการแบบนำพันธุ์นี้ไปปลูกทดลอง นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนได้นะครับผมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยครับเรายังเปิดให้แค่แบบว่าเอาไปทดลองปลูกในปริมาณน้อยแต่ถ้าต้องการในปริมาณมากเนี่ยเดี๋ยวขอผลิตเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับน่าจะเป็นประมาณสักปีหน้าครับถึงจะสามารถปล่อยเมล็ดพันธุ์จำนวนมากได้
อืม ครับผมนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับเกษตรกรไทยในการที่จะหารายได้โดยเฉพาะในอนาคตที่อาจารย์บอกไปแล้วถ้าเกิดมีโอกาสประมาณสักปีหน้านะฮะถ้าเกิดจะแบบลอนช์ออกไปให้มันได้มากขึ้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ถือว่าดกไหมอาจารย์ถ้าเทียบ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน